สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ2เหรียญนี้นะครับใครที่ถือ2เหรียญนี้อยู่ในมือนะครับฟังข้อมูลของคลิปวิดีโอนี้ให้ดีนะครับทางเรานั้นยินดีรับประเมินราคาและก็รับซื้อด้วยนะครับโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆสามารถขายกับ Siam Channel ได้นะครับสำหรับ2เหรียญนี้เหรียญไหนแพงที่สุดและแบบไหนมีราคาสูงตั้งใจฟังให้ดีนะครับก่อนอื่นนะครับขอแนะนำนะครับเพื่อนๆนักสะสมและก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับ FC ของเรานะครับท่านที่เห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับโปรดดูที่โปรไฟล์ด้วยนะครับถ้าเป็น Siam Channel นั้นคือช่องแท้นะครับคลิปแท้นะครับแต่ถ้าท่านไปเจอคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่ช่องอื่นที่ไม่ใช่ Siam Channel นั้นนั่นคือมิจฉาชีพนะครับที่นะครับก๊อปปี้นะครับคลิปวิดีโอของเรานั้นไปใส่ในช่อง YouTube ของมิจฉาชีพนั่นเองครับจึงทำให้เพื่อนๆนั้นสับสนหรืออาจจะขายไม่ได้นะครับจึงแจ้งให้กับ FC ทราบด้วยนะครับหากท่านเห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่ในช่องอื่นนะครับกดที่โปรไฟล์ถ้าไม่ใช่ Siam Channel นั้นคือมิจฉาชีพนั่นเองครับที่แอบอ้าง Siam Channel ครับมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญนะครับวันนี้มีด้วยกัน2เหรียญนะครับมาให้เพื่อนๆนักสะสมได้เรียนรู้กันนะครับเป็นอีก2เหรียญที่ต้องบอกว่ามีอายุการใช้งานหรือการผลิตนั้นเนิ่นนานมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญเล็กๆนะครับ2เหรียญนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับเหรียญนี้จะเล็กมากๆเลยนะครับพอๆกับเหรียญสลึงปัจจุบันเลยนะครับขออนุญาตซูมนิดนึงกันแล้วกันเป็นเหรียญอะไรนะครับ2เหรียญนี้เหรียญไหนราคาแพงกว่าวันนี้ผมเฉลยให้ฟังนะครับแล้วก็รับซื้อให้ด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นนะฮะจะเป็นในส่วนของนะครับช้างอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเป็นรูปช้างสามเศียรนะครับแล้วก็นะครับจะมีข้อความกำกับอยู่ก็คือนะครับในส่วนของเหรียญที่กำกับก็เป็น สยามราชอาณาจักรนะครับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวหนังสือ3ตัวนี้ก็คือคศนั่นเองครับกำกับปีอยู่นะครับจะเห็นได้ว่านะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆเลยนะครับแล้วก็นะครับบางเหรียญนั้นยังใหม่อยู่ก็มีนะบางท่านเก็บสะสมไว้นะครับสามารถนำมาขายได้นะครับ ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับเขาเรียกว่านะครับราคาหน้าเหรียญนั่นเองครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ จะมีราคาหน้าเหรียญบอกด้วยนะครับเหรียญนี้ก็จะเห็นเลข2อย่างนี้นะครับเลข1-2นี้ก็คือ2สตางค์ครึ่งนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับมีความพิเศษนะครับทุกคนครับนะฮะในส่วนของเหรียญนี้นะครับมีความพิเศษก็คือหน้าเหรียญตรงนี้นั้นนะครับจะนะครับไม่เท่ากันนะครับบางเหรียญก็จะเขียนว่า20สตางค์บางเหรียญก็จะเขียนว่า10สตางค์นะครับบางเหรียญก็จะเป็น5สตางค์นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ 2.5 สตางค์นะครับหรือว่า2สตางค์ครึ่งนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ 1.60 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2.06 กรัมนะครับแล้วก็ความหนานะฮะความหนาก็คือขอบเนี่ยนะครับก็ประมาณ 0.10 เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่นักสะสมนะครับชอบเก็บสะสมกันแล้วก็ชอบ ในเรื่องของการเก็บเป็นชุดนะครับก็จะมี20สตางค์10สตางค์5สตางค์แล้วก็2สตางค์ครึ่งนะครับใครที่มีเป็นชุดก็จะได้ในราคาที่ดีกว่านะครับสำหรับเหรียญ นี่อย่างนี้นะครับสยามอาณาจักรอย่างนี้นะฮะถ้าใครมีเป็นชุดครบชุดนะครับ20 10สตางค์5สตางค์2สตางค์ครึ่งอย่างนี้ก็สามารถที่จะนะครับ นำมาแบ่งปันกับ Siam Channel ได้นะครับโดยการแอดไลน์ ID นั่นเองครับมาต่อที่เหรียญที่2นะครับเหรียญที่2นะที่เราจะให้ข้อมูลในคลิปนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญนะครับของในหลวงรัชกาลที่5นั่นเองครับขออนุญาตซูมนิดนึงเหรียญนี้ก็เล็กเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเล็กเหมือนกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็นเหรียญเล็กๆแบบนี้นะครับก็จะมีนะครับเรียกว่า ภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับมี ข้อความกำกับอยู่เป็นพระนามก็คือพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างนี้นะครับก็ จะเขียนกำกับอยู่ด้านหน้านะครับเหรียญนี้เป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามนะครับ ด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับมีขอบเฟืองไหมมีนะฮะมีนะฮะมีนะฮะ เห็นไหมครับมีขอบเฟืองอยู่นะครับหลายท่านถามว่าเหรียญแบบนี้มีขอบเฟืองไหมมีนะฮะมีนะฮะแต่อาจจะกร่อนไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าอายุการใช้งานนั้นเยอะนะครับ ในส่วนของนะครับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญช้างเหมือนกัน ด้านหลังเนี่ยจะเป็นช้างสามเศียรเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อความที่เปลี่ยนไปก็นะสยามรัฐนะฮะพศบอก2462นะครับด้านล่างบอกราคาคือ1สลึงนั่นเองครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ1สลึงนะครับก็จะมี2สลึงด้วยนะครับมี1สลึง2สลึงนะฮะ2462เนี่ยเป็นปีที่ถือว่านะครับนักสะสมเขาถือว่าเป็นปีที่หายากกว่าทุกๆปีนะครับสำหรับ เหรียญ1สลึง2สลึงนะครับ2462อย่างนี้นะครับ2462เนี่ยนะครับสยามรัฐนี่นะครับทุกคนสังเกตนิดนึงก็แล้วกัน2462ของท่านนะครับ1สลึงนะครับ2462 1สลึงของท่านนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้หน่อยนะครับตรงนี้นะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตหน่อยนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือสยามรัฐนี่นะครับให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณนี้หน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญนี้นะครับเหรียญของคุณนี่นะครับเป็นในส่วนของจุดอยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับจะมีราคาแพงกว่าที่ไม่มีจุดนะฮะ ถ้าสมมติว่าสยามรัฐอย่างนี้แล้วก็มีจุดอยู่ตรงนี้นะครับเป็นจุดเหมือนไข่ปลาเนี่ยนะครับ ก็จะมีราคาแพงกว่าแบบธรรมดาแบบนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่ความสวยงามของเหรียญนะครับไม่ใช่ว่าทุกเหรียญราคาประเมินเท่ากันไม่ใช่นะครับอยู่ที่ความสวยงามความใหม่อย่างเหรียญนี้จะดูคมๆดูแบบ ผิวออกลุ้งๆจะสวยแล้วก็นะครับมีราคากว่าสังเกตนะครับสยามรัฐแล้วก็จะมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้ นะครับก็ไปลองสังเกตดูนะครับเหรียญในมือของท่านนะครับว่ามีแบบนี้ไหมนะฮะอย่างนี้นะครับสยามรัฐแล้วก็มีจุดไข่ปลาอยู่ตรงนี้นะครับลองไปดูนะครับเป็นของในหลวงรัชกาลที่5นะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับในส่วนของราคาเล่นหาในตลาดนะครับแล้วก็ทางเรารับซื้อนั้นนะครับเป็นอย่างไรนะครับว่าเหรียญไหนจะแรงกว่านะครับสำหรับเหรียญ ช้างนะฮะสยามอาณาจักรและก็ช้างสามเศียรสยามรัฐนะครับในส่วนของเหรียญที่ประเมินราคาสูงกว่าก็คือ ที่เป็นเหรียญฝั่งซ้ายนะครับเล็กพริกขี้หนูนะฮะเหรียญนี้นะครับเราจะประเมินตามหน้าเหรียญนะครับส่วนประเมินสูงสุดก็จะเป็นในส่วนของ5สตางค์นะครับขอให้สวยๆคมๆหน่อยนะครับรองลงมาก็20สตางค์นะครับนะฮะอันนี้ท้ายสุดว่างั้นราคานะครับ2ครึ่งเนี่ยท้ายสุดนะครับสำหรับเหรียญช้างอาณาจักรนะครับถึงจะเหรียญเล็กแต่ว่านะครับนักสะสมก็เล่นหากันดีแล้วก็ชอบเก็บสะสมเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าทรงคุณค่าจริงๆทั้ง2เหรียญเลยนะครับจะเก็บสะสมไว้ที่บ้านก็ได้เอาไว้ดูเอาไว้ให้ลูกหลานดูในภายภาคหน้าก็ได้แต่ถ้าท่านไม่ต้องการเก็บนะครับต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดก็แอดไลน์ ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอเลยนะครับนี่คือ LINE ID ของ Siam Channel นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหากท่านไปเห็นคลิปวิดีโอนี้อยู่ในช่องไหนก็แล้วแต่ใน YouTube นะครับที่ไม่ใช่ Siam Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่านั่นคือมิจฉาชีพนะครับอยู่ใน YouTube นั่นเองครับที่ Copy แอบอ้างเป็น Siam Channel ไปนั่นเองครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Siam Channel นะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ